ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน1,000,000%แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะถ้าใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิ้งร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับผมนะฮะเคยรู้จักคำคำนี้ไหมครับผมนะคำว่ามนุษย์เทรดนะครับผมนะฮะ ใช่แล้วครับผมนะฮะซึ่งทางตัวเกมเนี่ยนะครับผมนะมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ PvP นะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มของหรือจะเป็นการเอาผลมาเทรดกันเพื่อหาผลประโยชน์นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการทางเชิงพาณิชย์เอาไปขายได้อะไรได้นะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่มีผลตั้งต้นให้นะครับผมนะก็คือพี่จะเทรดนะครับผมนะทางด้านของผล วันนี้เอาผลช้างละกันนะครับผมนะฮะคือเราเนี่ยนะครับผมนะจะเอาผลช้างไปเทรดนะครับผมนะดูซิว่าความคุ้มของผลช้างเนี่ยถ้าเอาไปเทรดหรือไปแลกกับเขาเนี่ยนะครับผมนะมันจะได้ผลอะไรกลับมานะครับเอาเป็นว่าแบบเอาแบบขอคุ้มๆหน่อยนะครับผมนะถ้าไม่คุ้มเนี่ยพี่ไม่เทรดพี่ไม่แลกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะว่าพี่จะเทรดหรือจะแลกได้ผลอะไรถึงจะคุ้มกันดีนะครับผมนะถ้าพอใจก็เดี๋ยวเทรดแม่งเลยนะครับผมนะฮะทีนี้เราต้องมาเริ่มต้นก่อนว่าเรานะครับผมนะฮะเราจะเทรดที่โลก3นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าโลก3เนี่ยนะครับผมนะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีผลในตัวเนี่ยดีๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวขออนุญาตไปที่แมนชั่นก่อนเลยนะครับมาแล้วนะครับคือหลายๆคนเนี่ยนะครับผมนะพอมาอยู่โลก3แล้วก็จะกลายเป็นการล่าค่าหัวซะส่วนใหญ่นะครับผมนะฮะแต่มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะไอตอนที่กูทำคลิปล่าค่าหัวปุ๊บก็ไม่มีใครล่าค่าหัวนะครับผมนะฮะอยู่แต่คาเฟ่แมนชั่นนะครับผมอะไรประมาณนี้คอยเทรดนู่นเทรดนี่นะครับผมนะแต่พอกูมาทำคลิปแนวเทรดบ้างก็ปรากฏว่ามันไม่มีใครเลยนะครับผมนะเงียบสงบเงียบดีนะครับผมนะฮะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตประเดิมด้วยการสืบผมจุดเสิร์ฟสุ่มผลก่อนเลยละกันนะครับผมนะขออนุญาตสุ่มผลแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อได้ผลดีๆไปแลกกับเขานะครับผมนะฮะเอ้ยเฮ้ยแม็กมาว่ะเฮ้ยเอาอะได้อยู่นะครับแต่เอ้ยเก็บได้เฉยเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับผมนะเราขออนุญาตนั่งรอก่อนละกันนะครับผมนะเผื่อมีใครโชคดีมาเทรดกับเรานะฮะมีไหมไม่มีว่ะเฮ้ยโอ้โหและในที่สุดเนี่ยนะครับผมนะประเดิมคนแรกเราก็มาแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูซิว่าหูยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กูตกใจนะครับผมนะโอ้โหมึงมีผลมังกรด้วยเหรอโอ้โหกระเป๋าใหญ่ซะด้วยนะครับผมไอ้เหี้ยแม่งมีผลช้างแล้วว่ะโอ้โหมันมีผลช้างแล้วว่ะเชี่ยแม่งคือแบบโหคนนี้แม่งตึงว่ะโอเคแล้วตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะได้คู่เทรดแล้วนะครับผมนะแต่ผลปรากฏว่าเฮ้ยใช่มึงไปนั่งฝั่งนู้นมึงจะเทรดยังไงล่ะเนี่ยนะครับผมโอ้ยมึงจะเทรดมึงเทรดไปปะเนี่ยเดี๋ยวมันเทรดให้อะเรามีผลช้างให้นายนายจะเอามีผลอะไรให้เรานะครับผมนะฮะเจ้าน้องคูตี้นะครับผมนะหรือว่าน้องคัทนั่นเองนะครับดูซิว่าเขาจะแลกผลอะไรกับเรานะเรามีผลแมมมอสให้อ่ะนายจะแลกอะไรเปล่าno have food อ้าวสักกระเบือเอ้ยแม่งเอ้ยไม่มีผลว่ะฮ่าฮ่าฮ่าเจริญนะครับผมนะกูแปลกใจตั้งแต่ว่ามึงไม่มานั่งกับกูแล้วล่ะนะครับผมนะโต๊ะมาเรามาอยู่เซิร์ฟนี้กันนะครับผมนะเซิร์ฟนี้เหมือนจะมีคนอยู่ด้วยนะครับผมนะแล้วก็เป็นมนุษย์เทรดเหมือนกูเลยนะครับผมนะทีนี้ เราจะแลกเป็นทางด้านของผลช้างแมมมอสนะครับผมนะดูซิว่าเขาจะผลแรกเอาไอ้เหี้ยมึงหนีกูเลยเหรอไม่มีใครอยากได้ผลแมมมอสกันเลยเหรอเฮ้ยมึง trade กับกูหน่อยเซ่ trade หน่อยเซ่พี่ช้างแมมมอสให้เว้ยอ่ะมาดูดิมึงจะเอาอะไรผลมาแลกกับกูถ้าดีหรือว่าพอใจพี่ก็แลกเลยพี่บอกก่อนนะครับเอ้าไอ้ชายมึงอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยมึงนายเอ้ยแลกคู่เลย คนนี้มาแล้วอ่ะมาผลแมมมอสว่ะเอาผลแรกมาแลกดีมันบอกว่าอะไรบูดราพีชเอาไอ้สัตว์หรืออยากได้ผลบูดาเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวหาผลบูดาให้มันก่อนอยากได้ผลบูดาเหรอยังไงเฮ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยเพิ่มนิดเดียวเพิ่มนิดเดียวเอาผลอะไรดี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  อีกผลหนึ่งไอ้เชี่ยมันมีแล้วไอ้เชี่ยมีแล้วเอ้าสัตว์เอ้ยมีแล้วโอ้โห อ๋อ love มันยังไม่มีโอเคมาดิวคุณผู้ชมคิดว่าการแลกครั้งพี่ของทีทุยคุณผู้ชมคิดว่าใครคุ้มนะครับผมนะสองอันนี้นะลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับผมนะระหว่างไอ้เชี่ยมันจบแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูหมดแต่พูดนะคุณผู้ชมฮะไม่รู้ว่าใครคุ้มกันแน่นะมาแลกใหม่นะครับดูซิว่าจะแลกได้อะไรเปล่าพี่มีผล อะไรนะผลช้างให้มันนะดูดิว่ามันจะแลกเปล่าไอ้ชายมีผลอะไรมาแลกเปล่าโอ้โหผล love ว่ะอีกผลนึงนะขอผลเสือก็ได้มังกรก็ได้มาหรือไม่ก็ไดโนเสาร์ก็ได้มามึงแต้มไม่พอเนี่ยเอ้าไม่อยากได้หรอหรือว่ากูมีหมดแล้ว กูน่าจะมีหมดแล้วแหละนะครับผม <laughs> โอ้โหเพิ่มมาเป็นผลควันเฉยเลยนะครับสรุปยังไงโอ้โหไม่พอฟัดพอเหวี่ยงว่ะอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะก็ถือว่าเซิร์ฟนี้อย่างน้อยก็ได้แลกกันแล้วกันเนาะเอาเว้ยเอาเว้ยพี่ดำเดินมาแล้วเว้ยเอาเว้ยยังไงวะจังหวะนี้ยังไง trade กับพี่เปล่าไอ้หนุ่มไอ้ชายเฮ้ยมีคนมา trade ไว้คนใหม่เอ้ยคนนี้น่าจะรวยนะครับผมนะฮะอ่ะพี่มีผลช้างให้อุ้ยไอ้ผล control อุ้ยอุ้ยเอาอุ้ยเขาสู้เขาสู้เว้ยเขาสู้เว้ยขออีกสักผลนะขออีกสักผลนะขออีกสักผลนะผลมังกรมาอุ้ยเฮียกูจะขอเยอะเกินไปป่าวะเดี๋ยวนะเขาก็สตาร์ทกันที่3ผลแล้วนะเดี๋ยวนะ2.7 ล้านกับ4.4 ล้านอ่ะเดี๋ยวพี่เพิ่มมูลค่าแป๊บหนึ่งนะเพิ่มมูลค่าแป๊บหนึ่งนะครับเอาผลอะไรดีเพิ่มผลมูลค่าแป๊บหนึ่งอ่ะมา40โอ้โหเฮียเขาผลมีเขาเยอะว่ะเฮียมันแบบไม่พอใจอ่ะขอเป็นผลอื่นได้ไหมขอแบบผลที่เขาฮิตๆกันอะไรอย่างงี้ไงผลเสือมาผลเสือเสือเสือโอ้โหเฮีย เดี๋ยวนะคือมึงจะเอาแล้วเหรอคุณผู้ชมคิดว่าใครคุ้มครับเอาไอ้สัตว์เอ้ยกูกำลังจะถามคุณผู้ชมเลยแม่งเลย คือประเด็นคืออยู่ที่ว่ามันเป็นผลราคาแพงใช่อยู่นะครับแต่ว่า นั่นแหละนะครับผมนะกูอุตส่าห์เพิ่มให้แล้วแม่งก็ควรที่จะแบบเป็นผลเสือให้กูหน่อยก็ได้ ผลช้างหรือไม่ก็ผลอะไรนะผลแบบดีๆสักผลนึงอะไรอย่างงี้ไงแม่เมื่อกี้นี้นะครับผมนะเสียดายเกินนะครับเซิร์ฟต่อมานะครับผมนะฮะอันนี้ก็มีคนใจดีมานั่ง trade ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตทำการหาผลช้างก่อนไอ้เหี้ยผลเยอะจัดเลย <laughs> ผลเยอะจัดเลยนะครับผมนะอ่ะเจอละมาดูซิว่าเขาจะเพิ่มราคาให้เราไหมนะครับถ้าเราเพิ่มมูลค่านะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเพิ่มเป็น ผลอันเนี้ยเพิ่มโอ้ยเหี้ยมีแล้วอ่ะโอ้โหเหี้ยตัวเลือกว่ะโอ้ยเขาสู้อุ้ยเดี๋ยวเขาสู้นะเดี๋ยวนะคือถ้าวิเคราะห์กันดีๆแล้วเนี่ยดึงอีกราคาอีกสักนิดนึงนะดึงราคาอีกนิดนึงอ่ะผลโอ้ยเชี่ยมันไม่ได้ว่ะผล love อ่ะเขาจะให้เราเท่าไหร่ขออีกนิดนึงโอ้ยเชี่ย เขาไม่เพิ่มให้เราเลยว่ะอ่ะแลกก็แลกไป นะครับดูซิว่าใครจะคุ้มคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับผมนะฮะว่าอันไหนมันคุ้มกับกันนะครับผมนะดูซิว่าระหว่างพี่กับเขานะครับผมนะใครคุ้มกว่ากันนะฮะโอ้โหแลกกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะฮะถ้าเรื่องราคาเนี่ยนะครับผมนะฮะพี่มองว่าพี่คุ้มกว่านะฮะแต่ถ้าเรื่องของการใช้งานเนี่ย มันอาจจะเหลื่อมๆนิดนึงนะ ไอ้เหี้ยแม่งผลชาโดอ่ะไอ้สักเอ้ย3ผลเลยนะผลฟินิกก็ตึงนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ผลอันนี้ก็ราคาสูงอยู่นะครับผมนะฮะเฮียแม่งได้ผลช้างไปแล้วโอเคนะครับผมนะก็มีประมาณนี้แล้วกันผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะสำหรับมนุษย์เทรดของเรานะครับผมนะก็ใครที่เป็นมนุษย์เทรดก็ผมนะก็คงจะเข้าใจดีว่าคุ้มหรือไม่คุ้มว่าเมื่อกี้นี้นะครับผมนะฮะคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับผมนะว่าพี่คุ้มหรือเปล่าถ้าไม่คุ้มยังไงก็คอมเมนต์กันดูนะครับผมนะเพราะว่าพี่เพิ่งเป็นมนุษย์เทรดนะครับผมนะเป็นคลิปแรกนั่นเองนะครับผมนะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับมนุษย์เทรดจริงๆ
So you're still thinking.